สวัสดีครับจากบริษัท World Machine PSL นะครับวันนี้จะนำเสนอเครื่องกดน้ำหวาน4โถ10 ลิตรนะครับ ของไต้หวันนะครับสแตนเลสแท้นะฮะดูได้ครับผมไม่ใช่อลูมิเนียมนะฮะ หัวกด นะครับสแตนเลสแท้นะครับ เป็นหัวกดที่ น้ำจะไม่มีหยดไม่มีไหลนะฮะถ้าเป็นของจีนเนี่ยตรงนี้จะเป็นแหลมๆนะครับเวลาเรากดดันเข้าไปเนี่ยจังหวะที่เรายกแก้วออกเนี่ยมันจะมีน้ำไหลลงมาอยู่นะฮะ ครับสวย ตัวรองน้ำสแตนเลสนะครับ ตัวเครื่องสวยตัวนี้เป็นแบบน้ำพุนะครับผม จะไม่เสียง่ายจะไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนบ่อยนะถ้าเป็นแบบใบกวนเนี่ย มอเตอร์ใบกวนเนี่ยจะเสียตลอดเวลานะครับเป็นเพราะว่าตัวใบกวนเนี่ยจะหมุนทั้งวันนะฮะจนทำให้เกิดมอเตอร์ไหม้นะฮะเดี๋ยวไปดูรีวิวอะไหล่ได้ว่าลูกค้าสั่งมาซื้ออะไหล่มอเตอร์ค่อนข้างเยอะถ้าเป็นแบบใบกวนนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นแบบ ตัวนี้จะเป็นแบบน้ำพุนะครับเหมือนในร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับ จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับสแตนเลสแท้นะครับ ฟังเสียงได้เลยนะฮะ นะครับแล้วความพิเศษของรุ่นนี้นะครับ จะดูแลรักษาง่ายนะครับจะมีผ้ากรองนะครับ จะมีตัวกรองนะครับเราสามารถถอด นะครับถอดออกไปทำความสะอาดฝุ่นได้เลยนะฮะ ด้านหลังเครื่องจะมีตัวถอดนะครับเดี๋ยวดูตัวนี้เดี๋ยวดูนะครับ ก็จะมีตัวกรองนะครับ ถอดความสะอาดง่ายนะครับ เราจะดูแลรักษาง่ายนะครับบำรุงรักษาง่ายนะครับเราดูตัวนี้ด้วยถอดตัวนี้ด้วย นะครับ โอเคนะครับ ผม แล้วความพิเศษของรุ่นนี้นอกจากเป็นสแตนเลสแท้และหนานะฮะ ยังสามารถตั้งอุณหภูมิเป็นหน้าจอ LED ได้นะครับ เดี๋ยวดูได้นะฮะ ครับสามารถตั้งอุณหภูมิได้นะครับผมเป็นระบบจอ LED นะครับเครื่องทำงานเงียบนะครับ ของบริษัท World Machine เราเน้นเรื่องคุณภาพนะครับและบริการหลังการขายนะครับ ครับเครื่องสวยเลยนะพุ โอเคครับ